สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปประเภทที่ไม่ได้ทำมานานนะครับอ่านการ์ดใหม่นั่นเองนะฮะก็วันนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายเนาะก็มีspoil Dark Magician มาใหม่3ใบนะครับ support Dark Magician รอบที่ล้านนะฮะเห็นจนเบื่อแล้วแม่งมีทุกปีนะครับซึ่งจะออกใน Tactical Try Pack นะฮะซึ่งก็จะเป็นเหมือน Deck Build Pack อ่ะก็จะมี3 Archetype อยู่ในแพ็คเดียวกันนะครับแล้วก็จะมี support ของ3 Archetype นั้นออกมาเนอะซึ่งเป็น Archetype ที่มีอยู่แล้วนะครับก็คือ Dark Magician นะครับ Hero แล้วก็มิคังโกะนั่นเองครับผมซึ่งอันนี้ spoil มาสักพักแล้ว ก็วันนี้เป็นรอบของ Dark Magician ครับมีอยู่3บวก Alternate Art 1ใบนะฮะช่วงนี้ทำ Alternate Art ขายบ่อยและขายดีครับก็เดี๋ยวเรามาอ่านกันทีละใบเลยนะครับผมสำหรับใครที่ คอยอยากจะสนับสนุนนะฮะอยากจะดูข่าวสารการ์ดใหม่ดูซีรีส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาโซหรือ Boss Fight นะครับหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับ yugioh นะครับก็อย่าลืม Subscribe ข้างล่างนะฮะแล้วก็ไปกด Follow ที่ Twitch นะครับก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยมี stream ทุกมีตาราง stream ทุกสัปดาห์นะครับก็นั่นแหละอยู่แถวๆนั้นแหละไปหาดูได้นะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่านะฮะลิ้นเริ่มเปลี้ยแล้วตอนนี้ ใบแรกนะครับเป็นฟิวชั่น2ใบเนอะแล้วก็ Quick Play 1ใบนะครับใบแรกครับ Dark Magician of Destruction นะครับผมเวล8 Dark Spellcaster Fusion Effect Monster 2008 2006นะครับ Dark Magician แล้วก็ธาตุแสงธาตุมืด1ตัวนะครับค่อนข้างง่ายอยู่ใน deck Dark Magician นะ ต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่นนะครับหรือว่าอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra ด้วยการ Banish Monster Level 6 สูงกว่า Dark Spellcaster นะครับที่เราควบคุม ใน turn ที่ เวทถูกสั่งใช้งานไปแล้วนะครับ ก็คือ activate เวทก่อนแล้วก็หลังจากนั้น banish เวล6สูงกว่า Spellcaster Spay Dark Magician of Destruction ครับ อัญเชิญแบบพิเศษ Dark Magician of Destruction ได้ turn ละครั้งด้วยวิธีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการไหนก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็น Fusion Summon หรือ Special Summon ด้วยแบบโกงนะครับก็ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ เอฟเฟกต์แรกครับการ์ดใบนี้ติดชื่อ Dark Magician ตอนอยู่บน field หรืออยู่ในสุสานครับแล้วก็อันนี้ Dark Magician นี่มีบ่อยอยู่แล้วเทคแบบนี้นะครับไม่รู้มีบ่อยไหมแต่กูรู้สึกว่า Blue Eye แม่งบ่อยกว่านะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์2ครับถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษนะฮะเอา Dark Magician หรือการ์ดที่ mention Dark Magician จาก deck ขึ้นมือครับ search ทั้ง Archetype นั่นเองนะฮะ ก็โดยรวมก็ดีครับเรียกไม่ยากไม่รู้ว่าsearch Dark Magician เนี่ยไอ search การ์ดใน Archetype เนี่ยแล้วแลกการ banish Dark Spellcaster เนี่ยไม่รู้ว่า พอหลังจากเรียกมาได้แล้วยังจะอยาก search อะไรอยู่ไหมนะแต่ว่ากูว่าน่าจะต้องอยากแหละมันน่าจะมีแบบการ์ดดีๆอยู่อะ Dark Magician มันมีเยอะแต่กูไม่ใช่เซียนนะเพราะงั้นกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับ แล้วก็เห็นมีคำถามจากทางบ้านนะฮะคืออาการมันออกตอนบ่ายกูก็แบบนั่งอ่านคร่าวๆแหละแล้วก็นั่งแบบดูคนเขียนแบบทวิตคอมเมนต์เกี่ยวกับการ์ดพวกนี้นะครับว่า อัญเชิญแบบฟิวชั่นหรืออัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยมันพอใช้เอฟเฟกต์2เนี่ยมันจะติดตอนไหนและไม่ติดตอนไหนบ้างนะครับเพราะว่า Technically นะครับ ถ้าเกิดเราอัญเชิญแบบฟิวชั่นน่ะก็คือจะได้ search รอบหนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราชุบสมมุติส่งลงสุสานแล้วชุบไปอีกรอบอะเราก็จะได้ใช้เอฟเฟกต์2อีกรอบนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ turn ละครั้งนะก็คือ search ได้2รอบครับในกรณีที่อัญเชิญฟิวชั่นแบบถูกต้องเนอะแต่ว่าถ้าเกิดอัญเชิญแบบspecial summon ด้วยการโกงนะครับเอาง่ายๆโกงนี่แหละนะฮะ ก็ครั้งแรกที่ลงมาก็ใช้เอฟเฟกต์2ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันออกไปที่อื่นแล้วก็ แล้วกลับมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการชุบชีวิตหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะ ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ คือต้องบอกว่าถ้ามันออกจาก field ไปมันจะกลับมาบน field ไม่ได้ มันจะชุบชีวิตไม่ได้นะครับ เพราะว่า เรื่องมันเป็นกฎของเกมนะว่าถ้าเกิด อัญเชิญแบบผิดกฎหมายแล้วมันออกจาก field เนี่ย เราไม่สามารถไปเรียกมันกลับมาได้นะครับ อัญเชิญแบบพิเศษอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าวนของไปที่อื่นได้หมดนะครับ แต่ว่าเรียกลงบน field ไม่ได้แล้ว เหมือนให้คล้ายๆ Phantom of Yubel อ่ะ ถ้าใครดูเล่น Master Duel เนอะก็นั่นแหละ คุณไม่สามารถแบบ Monster Reborn Phantom of Yubel ได้นะครับ มันประมาณนั้นแหละ ครับ ต่อมาครับผมTimaeus the United Magidragon ครับเวล10 Light มังกร Fusion Effect Monster ครับ28,800นะฮะ Dark Magician หรือ Dark Magician Girl นะครับ แล้วก็มังกรหรือ Spellcaster นะครับ ถามว่าง่ายไหมก็ สูตรเหมือนตระกูลเลย <laughs> ไอ้สูตรคล้ายๆตระกูลเลยเนี่ยประมาณแบบ80%เนี่ย60%คล้ายตระกูลมากเลยนะครับ ใช้เอฟเฟกต์2 3การ์ดชื่อนี้ turn ละครั้งนะเอฟเฟกต์แรกหลังจากที่การ์ดนี้อัญเชิญแบบพิเศษนะครับจนจบ turn หน้าการ์ดใบนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์การ์ดใบอื่นนะครับ เป็น tower นะครับให้ตัวเองนะฮะ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้ทำการต่อสู้ครับในช่วงคำนวณ damage ความเสียหายให้การ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 100 นะครับ ตาม spell ในสุสานหรือ banishment นะครับเอฟเฟกต์แบบนี้แม่ง <laughs> เหมือนอยู่ใน Sky อะแต่ว่าไม่ใช่นะ แล้วก็สุสานเวทในสุสานหรือ banishment ของทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่แม่งจะไปแบบ 5,300 I guess นะฮะ เพราะว่ามันเพิ่มในช่วง damage ความเสียหายอย่างเดียวเนาะ ไม่ใช่ว่ามันจะเพิ่มไปตลอดเวลานะครับผม แต่ว่าก็ <laughs> เราตีเข้าไปก็อย่าลืมอ่าน อย่าลืมอ่านกันดีๆแล้วกันนะ ครับผม แล้วก็ Effect 3 ในช่วงturn ฝ่ายตรงข้ามนะครับ Quick Effect Target Spell Trap บน field ทำลายนะครับ ก็เป็น Disruption ของใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนาะ โดยรวมถ้าถามว่ารู้สึกยังไงกูรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่ได้แฟนซีอะไรขนาดนั้นเป็น tower แบบ2 turn แล้วก็MST ใน turn ฝ่ายตรงข้ามครับ ก็ดูดีเป็น disruption แบบที่ไม่น่ารำคาญมากแล้วกัน ครับผม ถ้าให้กูพูดใบนี้ดีกว่า เรียกง่ายกว่าแล้วก็นั่นแหละspecial search ก็คงจะต้องดีอยู่แล้วล่ะนะครับผม ต่อมาครับ The Gaze of Timaeus ครับ Quick Play Spell Activate ได้ turn ละใบนะครับผม Target Dark Magician หรือ Dark Magician Girl ที่เราควบคุมหรืออยู่ในสุสาน Fusion Summon Monster Fusion จาก Extra ที่ Mention Dark Magician หรือ Dark Magician Girl เป็น Material เนอะด้วยการสับ monster ตัวนั้นนะครับ monster ตัวนั้นก็คือตรงนี้เนอะ Dark Magician หรือ Dark Magician Girl นะครับเข้า deck แต่ว่า banish monster ที่อัญเชิญแบบฟิวชั่นมานะครับในช่วง end phase ของ turn หน้าครับผม ก็การอัญเชิญแบบนี้ครับก็จะถูกนับเป็นการอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกของ The Eye of Timaeus นะครับ ซึ่ง Eye of Timaeus นี่เอาไป fusion summon อะไรบ้าง อ่านกัน Eye of Timaeus กิฟเลยTimaeus มี Amulet Dragon แล้วก็ Dark Magician Girl Dragon Knight ไม่รู้มีตัวอื่นไหม แต่กูว่า มันเอาไปเรียกได้หลายตัวแหละ เพราะว่าดูจากทรงแล้วมันเรียกได้อยู่แล้ว มันนับเป็นแบบ fusion summon อ่ะ เพราะงั้นก็สบายนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็น alternate art ของ Secret of Dark Magic นะครับ ซึ่งก็เป็น <laughs> ต้องเรียกว่าอีก POV แล้วกัน เพ <laughs> ราะว่าไอ้นี่มันมุมข้างบนลงมาใบเก่ามันมุมข้างบนลงมานะอันนี้มุมข้างล่างขึ้นไปนะครับ ก็รู้แล้วว่าใครเป็นคน activate นะฮะก็เป็น ร่าง OG นะครับ Dark Magician of Black Chaos มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม จบแล้ว4ใบ3บวก1ใบแล้วกันสั้นๆนะครับ ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการ์ดเหล่านี้ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ใครจะมีแบบสอน combo หรือว่าคุณคิด combo อะไรออกรำ combo อะไรออกนะฮะพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมพร้อมที่จะอ่านและรับฟังเสมอนะครับ ผมจะได้เรียนรู้จากพวกคุณไปด้วยนะฮะ ซึ่งนี่ช่องนี้เป็นช่อง reverse นะครับพวกมึงจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากกูนะฮะแต่กูจะได้เรียนรู้จากพวกมึงในคอมเมนต์ครับผมเพราะงั้นก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า มันโหดหินโหดสักเพียงไรหรือกูอธิบายผิดนะครับผมตามนั้นจบแล้วคลิปวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า stream หน้าสวัสดีครับ ปิดคลิปปิด record